ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิต ปริภูโต มะทุโหติ ปริภูโต มะทุโหติ ปริภูโต มะทุโหติ เป็นคนอ่อนแอเกินไป มักถูกดูหมิ่น เป็นคนอ่อนแอเกินไป มักถูกดูหมิ่น เป็นคนอ่อนแอเกินไป มักถูกดูหมิ่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศและรายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากทาง windy.com และก็ข้อมูลจาก สถานการณ์รายงานสถานการณ์ PM 2.5 จากเว็บไซต์ air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะติดตามหารายละเอียด ก็ขอเรียนเชิญให้ไปติดตามตามเว็บไซต์ หรือแหล่งข้อมูลที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับผมสำหรับลักษณะอากาศวันนี้ของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราประจำวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ 6 นาฬิกาตั้งแต่ 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัด ในบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากความกดอากาศต่ำและเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรม ในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ รวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันนั้น วันนี้มีกำลังอ่อนทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย โดยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับในช่วงวันที่ 29 จนถึงวันที่ 1 เมษายน 29 มีนาคมจนถึง 1 เมษายนนั้นบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาวตอนบน ประเทศเวียดนามตอนบน และทะเลจีนใต้ ซึ่งส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น ได้ในบางพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองหรืออยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผล และเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีอากาศเปลี่ยนแปลง ในช่วงดังกล่าวไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสถานการณ์ฝุ่นละออง การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมาก ถึงมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนนะครับผม PM 2.5 ค่อนข้างสูงนะครับพ่อแม่พี่น้องทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา 12 นาฬิกาวันนี้จนถึง 12 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วงระหว่าง 19-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 34-41 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดกันว่าจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว กับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง 37-40 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางกันครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคกลาง คาดกันว่าอากาศจะร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานีและจังหวัดราชบุรีนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 37-41 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นวันนี้อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-39 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่ง มีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดกันว่าจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้คาดกันว่าจะอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวและมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35-39 องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้ที่ 26 มีนาคม และก็วันที่ 27 มีนาคมนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมี วันพรุ่งนี้คือวันที่ 26 มีนาคม และวันพฤหัสที่ 27 มีนาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 17-19 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 36 ต่ำสุดอยู่ที่ 28 องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผม มีฝน 0% ของพื้นที่ ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 ต่ำสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียส ส่วนวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง และก็มีฝนประมาณ 20% ของพื้นที่ ความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมจนถึงวันจันทร์ ที่ 31 มีนาคมนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง และคาดการณ์ว่าจะมีฝน ประมาณ 40% ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ความเร็วลมก็อยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่ประมาณ 32 ต่ำสุดอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสนะครับผม เป็นฝนส่งท้าย ตอนสิ้นเดือนมีนานะครับพ่อแม่พี่น้อง สิ้นเดือนมีนาคม สำหรับกรุงเทพมหานคร รวมไปทั้งประเทศไทยด้วยนะครับผม รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และก็ภาคกลางจะมีกลุ่มเมฆฝนหรือลมฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับวันที่ คือเริ่มตั้งแต่วันที่28 จนถึงวันที่ 31 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการวิเคราะห์โมเดลฝนกันดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผม โดยกลุ่มเมฆฝนวันนี้ ตั้งแต่ 12 นาฬิกาจนเป็นต้นไปสำหรับประเทศไทยเหล่านั้น สำหรับกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยเราวันนี้ก็มีค่อนข้างน้อยนะครับผม โดยในช่วงเวลา 12 นาฬิกา ก็จะมีกลุ่มเมฆฝน เล็กๆน้อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวทางจังหวัดตราด จังหวัดจันทบุรี เนื่องจากมีกระแสลมใต้พัดเข้ามานะครับ แล้ว ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แถวทาง อ่าวไทย นะครับผมเริ่มมีกลุ่มเมฆฝนอยู่ทางอ่าวไทยในเวลา 12 นาฬิกา ก็จะอยู่แถวทางจังหวัดตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับผมแต่ก็ยังค่อนข้างเบาบางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนตามแนวชายแดน ที่ติดกับประเทศเมียนมานั้นก็จะเริ่มตั้งแต่จังหวัด ราชบุรีขึ้นไปจนถึงจังหวัดตราดนะครับผม แล้วก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอยู่แถวทาง แนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับผมส่วนสปป.ลาวก็เช่นกันนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเบาบางอยู่แถวทางลาวตอนเหนือนะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์ขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยเราวันนี้ ที่ค่อนข้างที่จะดูหนาแน่นก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 14 ถึงประมาณ 17 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมก็จะอยู่แถวทาง ภาคตะวันออกเสียเป็นส่วนใหญ่อยู่แถวจังหวัดตราดจันทบุรีจังหวัดระยองนะครับผม แล้วก็ภาคเหนือก็ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศเมียนมานะครับพ่อแม่พี่น้องแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย รวมข้ามฝั่งมาทางสปป.ลาวก็ลาวตอนเหนือแต่ก็ค่อนข้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ก็อาจจะเกิดเป็นพายุได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่า สภาพอากาศเย็นปะทะกับอากาศร้อน อาจจะทำให้เกิดก่อตัวเป็นพายุฝนฟ้าคะนองในบางแห่งนะครับผมโดยเฉพาะทางภาคเหนือและก็สปป.ลาวตอนเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้ว ก็ที่เป็นที่น่าจับตาของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้แจ้งเตือนไว้คือทางภาคตะวันออกนะครับผม อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองนะครับสำหรับทางภาคตะวันออก ส่วนทางภาคใต้นั้นกลุ่มเมฆฝนก็ค่อนข้างเบาบางครับผมวันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวทาง จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวชายฝั่งนะครับผมแล้วก็ทางอันดามันก็จะอยู่แถวจังหวัดตรังลงมาจนถึงจังหวัดสตูล แต่ก็ค่อนข้างเบาบางครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับภาพรวมของฝน เมฆฝนที่เข้าปกคลุมประเทศไทยในวันที่ 25 นี้นะครับผม โดยหลังจากช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาประเทศไทยและสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆเข้าปกคลุมนะครับผม มีแต่กระแสลมคาดกันว่าจะทำให้เกิดอากาศเย็น เป็นบางช่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ เป็นที่เตือนกันอยู่เรื่อยๆก็คือแถวบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารสกลนคร บริเวณนี้นะครับรวมไปถึงแขวงคำม่วน แขวงสะหวันนะเขต บริเวณนี้ถ้าเกิดอากาศร้อน จัดช่วงเย็นๆชอบมีลักษณะ พายุ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วง เดือนปลายมีนาถึงเมษายนนี้สำหรับในบริเวณนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะครับผม ป้องกันไว้ก่อนเตรียมตัวไว้ก่อนก็ดีนะครับผม จะได้ไม่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเสียเวลาในการสัญจรไปมานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝน ของประเทศไทยก็จะเริ่ม ก่อตัวเล็กๆน้อยๆในช่วงวันที่ 26 มีนาคมตั้งแต่ช่วงเวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับพ่อแม่พี่น้อง 10 โมงเช้า โดยวันที่ 26 นี้กลุ่มเมฆฝนก็จะค่อนข้างหนาแน่นอยู่แถวทางภาคใต้นะครับผม อยู่แถวทางภาคใต้ เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับผมแต่ที่หนาแน่นที่สุดของทางภาคใต้ในวันที่ 26 ก็อยู่แถวบริเวณจังหวัด สงขลา ปัตตานีและนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลา 13 14 15 ถึง 16 นาฬิกา ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นอยู่แถวทางจังหวัดตราดกับจังหวัดจันทบุรีส่วนที่อื่นๆนั้นก็เล็กๆน้อยๆครับผม ตามแนวชายแดนเหมือนเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ราชบุรีขึ้นมาจนถึงจังหวัดตราด จังหวัดตาก และก็ แม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายตามแนวชายแดนนะครับผมเนื่องจากได้รับกระแสลมจากประเทศเมียนมานะครับพัดความชื้นเข้ามา แล้วก็ทางภาค เหนือตอนล่างก็จะอยู่แถวบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกจังหวัดเลยจังหวัดชัยภูมิและก็ทางลาวตอนใต้ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับผมในช่วงวันที่ 26 มีนาคมในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนสำหรับประเทศไทยเราในวันที่ 26 ตั้งแต่เวลา 21 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา จนไปจนถึงดึกก็จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงวันที่ 26 นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามรายละเอียดกันทีหนึ่ง และก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามข่าวสารของหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมในช่วงวันที่ 28 จนถึง 30 31 นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครภาคเหนือตอนล่างบริเวณนี้นะครับผมที่จะได้รับผลกระทบจากกลุ่ม ความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงหรือความเย็น และก็พัดนำความชื้นเข้ามาจากทะเลจีนใต้ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเราก็คอยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เรามาติดตามการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิกันครับผมในช่วงวันที่ 26 ในช่วง 6 โมงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วง 6 โมงเช้าก็พบว่า ท่าขี้เหล็กอยู่ที่ 19 นะครับผมองศาเซลเซียสเชียงราย 18 ปัว 23 งาว 22 เชียงใหม่ 21 ขุนยวม 19 อมก๋อย 10 15 นะครับผมในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 26 นะครับพ่อแม่พี่น้องอุตรดิตถ์ 25 แม่สอด 21 พิษณุโลก 26 หล่มสัก 26 จังหวัดเลย 23 อุดรธานี 23 24 บ้านธาตุ 26 นครพนม 25 ข้ามฝั่งมาทางสปป.ลาวเมืองชัยช่วง 6 โมงเช้า 18 โบ 17 หลวงพระบาง 21 ชัยบุรี 21 ทองมีชัย 23 โพนสวรรค์ 19 เวียงจันทร์ 24 ปากซัน 24 นะครับผม ท่าแขก 25 ท่าแขก 25 เซโปน 24 ปากเซ 27 อัตตปือ 26 นะครับผมอุณหภูมิในช่วงเช้า เราข้ามมาทางประเทศไทยในอุณหภูมิในช่วง 6 โมงเช้าคนที่ 26 อุ้มผาง 19 นครสวรรค์ 27 วิเชียรบุรี 25 ทองผาภูมิ 22 พระนครศรีอยุธยา 26 นครราชสีมา 26 สุรินทร์ 26 อุบลราชธานี 26 ขอนแก่น 25 โพชัย 25 มุกดาหาร 26 องศาเซลเซียสครับผม แล้วเลื่อนต่ำลงมาดูในช่วง 6 โมงเช้าของวันที่ 26 พระนครศรีอยุธยา 26 กรุงเทพมหานคร 28 สวนผึ้ง 24 สระแก้ว 25 ระยอง 28 จันทบุรี 25 องศาเซลเซียสนะครับผมข้ามมาทางหัวหิน 25 ประจวบคีรีขันธ์ 26 บางสะพานน้อย 25 เกาะ 2 26 สุราษฎร์ธานี 25 ตะกั่วป่า 24 นครศรีธรรมราช 23 ภูเก็ต 27 ตรัง 26 หาดใหญ่ 24 ยะลา 24 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิในช่วง 6 โมงเช้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ของวันที่ 26 ครับผม เรามาติดตามการรายงานสรุปค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมงของสถานการณ์ PM 2.5 ในเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 25 มีนาคมนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทาง air4thai.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พบว่าบางจังหวัดก็มีพื้นที่เกินมาตรฐานอยู่นะครับผม ของค่า PM 2.5 ในช่วงเที่ยงวันที่ประกาศมา ได้แก่จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรปราการ เชียงราย เชียงใหม่ น่าน แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ จังหวัดนครสวรรค์ และอุทัยธานีนะครับผม ค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในเป็นรายภาคกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพมีค่าเฉลี่ยที่ 45.9 ถึง 122.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 64.0 ถึง 127.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคกลางและภาคตะวันตกส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 36.1 ถึง 74.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคตะวันออกส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 23.6 ถึง 74.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 33.9 ถึง 65.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคใต้ นั้นอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพหนึ่งพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17.5 ถึง 38.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยค่ามาตรฐานของค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในรอบ 24 ชั่วโมง ไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์อันตรายนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ในช่วงเวลา 6 โมงเช้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขและก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม